หลายครั้งเรามองไปข้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหนทางยังอีกไกล แต่ลืมไปว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว และทุกก้าวที่คุณเดิน ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน มันคือหลักฐานของความกล้าหาญ ในวันนี้ผมอยากชวนคุณออกเดินทางไปสู่เส้นทางที่เรียกว่า ความสำเร็จ ถ้าท่านอยากสร้างเรือ ก็อย่าไปเกณฑ์คนมาเก็บไม้ และอย่ามอบหมายงานหรือหน้าที่ให้พวกเขา แต่จงสอนให้พวกเขาโหยหาความเวิ้งว้างอันไร้ขอบเขตของท้องทะเล ปัญหาคือเรามักจะมุ่งเน้นไปที่ว่าเรายังต้องไปอีกแค่ไหน แทนที่จะสนใจว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว สัญญากับตัวเองว่าไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน คุณจะไม่ยอมแพ้ต่อความฝันของคุณ เมื่อวางแผนให้คิดให้ใหญ่ เมื่อก้าวหน้าให้คิดให้เล็ก คุณดึงดูดตัวตนที่คุณเป็น หากคุณเป็นสิงโต คุณจะดึงดูดสิงโตเข้ามาอีก ถ้าคุณขี้เกียจ คุณจะดึงดูดคนขี้เกียจเข้ามามากขึ้น หากคุณเป็นนกอินทรีคุณจะดึงดูดนกอินทรีเข้ามาได้มากขึ้น หากคุณเป็นนักอ่าน คุณจะดึงดูดผู้อ่านได้มากขึ้น หากคุณคิดบวก คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้น คิดเหมือนกับคนที่คุณอยากเป็น 7. คุณทำงานหนักเกินไป เพื่อปล่อยให้ความมืดมิดทำให้คุณเชื่อว่า ไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดคือคนแปลกหน้า คนที่คุณเกลียดที่สุดคือคนที่คุณรู้จัก 9. สับไม้ของคุณเอง แล้วมันจะทำให้คุณอบอุ่นเป็น2เท่า 10. ทุกคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นอย่าคาดหวังสิ่งเดียวกัน 11. หากคุณคิดถึงบางสิ่งบางอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความคิดของคุณจะเริ่มกลายเป็นความรู้สึก 12. คนที่ประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อ มักมีนิสัยเดิมๆทุกวัน พวกเขามีกิจวัตรประจำวันที่แน่นอนและยึดมั่นกับมัน ทุกสิ่งที่ทำล้วนช่วยพัฒนาพวกเขาทั้งทางจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณ 13. เมื่อคุณฝึกฝนตัวเองให้จดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แทนที่จะจดจ่อกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น หรืออาจเกิดขึ้นในอดีต ในที่สุด คุณจะกลายเป็นคนที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การมีวินัยในตนเองและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณต้องการบรรลุเป้าหมาย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือ การที่คุณจมอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่จนเหน็ดเหนื่อย 14. วินัยคือการทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าต้องทำแม้ว่าคุณจะไม่อยากทำแต่เพื่อที่จะสร้างความแตกต่าง คุณต้องมีความสม่ำเสมอ การเกียจคร้านทุกวันไม่ได้ช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น ความสม่ำเสมอจะสร้างแรงผลักดัน และนั่นคือวิธีที่ความฝันจะกลายเป็นความจริง เมื่อคุณตระหนักถึงสิ่งที่วินัยต้องการ คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้น
15 ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ คุณก็คิดถูก ข้อแก้ตัวคือการตัดสินใจที่แฝงไว้ด้วยความสงสัย ทันทีที่คุณเชื่อว่าทำไม่ได้ คุณก็หาข้ออ้างเพื่อแก้ตัว และคำทำนายก็จะเป็นจริง ความตั้งใจแน่วแน่จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อคุณเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ เพราะความเชื่อกำหนดการกระทำ ขจัดข้อแก้ตัวแทนที่ความสงสัยด้วยความมุ่งมั่น แล้วคุณก็จะเป็นผู้สร้างเงื่อนไขสู่ความสำเร็จ ความเป็นจริงของคุณเป็นไปตามกรอบความคิดของคุณ และข้อแก้ตัวจะบั่นทอนเฉพาะคนที่ยอมรับมันเท่านั้น 16 การไม่ลงมือทำก่อให้เกิดความสงสัยและความกลัว การลงมือทำก่อให้เกิดความมั่นใจและความกล้าหาญ ข้อแก้ตัวหล่อเลี้ยงความกลัวด้วยการทำให้คุณนิ่งเฉย ขณะที่พยายามปิดกั้นความกลัวด้วยการพิสูจน์ว่าความก้าวหน้าเป็นไปได้ ทุกก้าวที่ก้าวไปข้างหน้าสร้างความมั่นใจทำให้ก้าวต่อไปง่ายขึ้น ความมุ่งมั่นจะอ่อนแอลงเมื่ออยู่นิ่ง แต่เติบโตเมื่อเคลื่อนไหว ขจัดข้อแก้ตัว ลงมือทำ แล้วเฝ้าดูความกลัวสูญเสียอำนาจ โมเมนตัมคือยาแก้พิษที่ดีที่สุดสำหรับความสงสัย และการเคลื่อนไหวคือยาแก้ความลังเล 17 ผู้ที่รู้ว่าเหตุใดจึงกระทำนั้นสามารถอดทนได้แทบทุกอย่าง ความตั้งใจจะให้ความแข็งแกร่ง แก่ผู้ที่ไม่สามารถให้ความสนุกได้ หากปราศจากเหตุผล วินัยจะเปราะบาง แตกสลายเมื่อพบสัญญาณของความยากลำบาก แต่เมื่อเหตุผลของคุณยังรากอยู่ในตัวคุณ การทดลองทุกอย่างก็จะสามารถทนได้ จิตใจที่ยึดมั่นในจุดประสงค์จะไม่หวั่นไหว เพราะมันมองเห็นจุดจบที่อยู่เหนือการต่อสู้ 18 สงครามที่คุณชนะด้วยตัวคนเดียว อย่าเฉลิมฉลองกับคนอื่น 19 ฉันไม่กลัวพายุ เพราะฉันกำลังเรียนรู้วิธีแล่นเรือ 20 วิธีที่พบบ่อยที่สุดที่ผู้คนยอมสละอำนาจของตน คือคิดว่าตนไม่มีอำนาจเลย 21 ฉันไม่กลัวพายุ เพราะฉันกำลังเรียนรู้วิธีแล่นเรือ 22 คนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะพวกเขาต้องการพลังอย่างรวดเร็ว แต่การเร่งรีบจะทำให้คุณไม่เรียบร้อย มันทำให้คุณไล่ตามความสนใจ แทนที่จะสร้างความแข็งแกร่ง วิธีที่ดีที่สุดในการพยากรณ์อนาคตคือการสร้างมันขึ้นมา 23 ปัญหาเตือนให้คุณปรับตัว ไม่ใช่ยอมแพ้ 24 มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่ทำให้คุณตื่นเต้นเร้าใจ แม้ว่าคนอื่นจะมองว่ามันบ้าบิ่มก็ตาม คุณต้องการอะไรจริงๆ ชีวิตในฝันของคุณจะเป็นแบบไหน คุณมีวิธีช่วยโลกได้อย่างไร ปลดปล่อยจินตนาการของคุณ 25 หากมิตรภาพบางอย่างทำให้การเติบโตลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง อาจจำเป็นต้องจำกัดเวลาที่อยู่ร่วมกัน 26 เมื่อเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความหวัง คุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้น แต่เมื่อเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงบ่นและคำวิจารณ์ อารมณ์ของคุณก็จะหดหู่ลงแทบจะทันที นี่คือพลังของผู้คนที่ทำงาน ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ มนุษย์เราต่างก็มีและถ่ายทอดพลังทางอารมณ์ได้ เฉกเช่น เทียนไขที่ส่องสว่างห้องมืด คนที่แผ่พลังบวก ก็มีพลังที่จะยกระดับจิตใจผู้อื่นได้ ในทางตรงกันข้าม คนที่มองโลกในแง่ร้าย ก็สามารถทำให้จิตใจที่สดใสที่สุดมืดมนลงได้ 27 เมื่อคุณเห็นฉันมองพร้อมด้วยสิ่งที่ควรสมได้ ขอให้รู้ไว้ว่า ฉันทำงานหนักมากเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ 28 โอกาสที่ทางเลือกที่ยากลำบากจะไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องนั้น หาได้ยากยิ่ง จงทำในสิ่งที่ยากลำบาก สิ่งที่คุณกลัว สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ความยากลำบากคือการเติบโตของคุณ จงหลีกหนีจากความยากลำบาก แล้วชีวิตของคุณจะยากลำบาก 29 จงยึดมั่นในตัวคุณเองให้มากพอ ที่แม้จะมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของใคร จะมารบกวนความสงบสุขของคุณ 30 ไม่มีอะไรฆ่าคุณได้เร็วไปกว่าจิตใจของคุณเอง อย่าเครียดกับสิ่งที่อยู่นอกการอำนาจควบคุมของคุณ 31 เบื้องหลังคนแข็งแกร่งทุกคนมีเรื่องราวที่ทำให้เขาไม่มีทางเลือก 32 การจะเป็นคนที่คุณอยากเป็น คุณต้องเสียสละสิ่งที่คุณเป็นอยู่ 33 คุณจะมีเส้นทางชีวิตเหมือนกับคนที่คุณคบหาด้วย ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ หวังว่า podcast วันนี้จะช่วยให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ